มาดูรถบรรทุกล้อยางนะครับ สองเพลา นะตัวนี้ขับเคลื่อน สี่ ดับเบิลยู ดี สองเพลานะเลี้ยวพวงมาลัยเลี้ยวเอวพวงมาลัยเลี้ยวเอว ก็สตาร์ทติดง่ายนะ ก็โอเคอยู่นะ อ่ะตัวนี้ ไม่มีเบาะมานะครับเราขายถูกๆขายไปตามสภาพแบบนี้เลย ไปเลยลงไปนู่นเลย ลงล่างนะครับ พอพอพอ พอพอพอ กระบะกว้างคูณยาวนะครับ หนึ่งร้อยห้าเซนคูณหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรนะฮะ ยาวทั้งคันก็ประมาณ สามร้อยยี่สิบห้าเซน นะเป็นขับเคลื่อน สี่ ดับเบิลยู ดี สองเพลา นะฮะ เครื่องยนต์เบนซินสี่จังหวะเครื่องประมาณเจ็ดแรง นะตัวนี้เลี้ยวพวงมาลัยพวงมาลัยเลี้ยวเอวนะครับ เออ ไม่มีเบาะมานะครับไม่มีไม่มีโครงเบาะมา เราขายไปตามสภาพแบบนี้ให้ลูกค้าไปทำเอานะครับเราที่นี่เราขายไปตามสภาพไม่ได้ทำสีทำอะไร นะ อ้าวลองวิ่งดูเลย เออนะ นี่นะลองโทรไปสอบถามกันได้นะครับที่ Tractor Backhoe ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง สอง หนึ่ง สอง เก้า เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง สอง หนึ่ง สอง เก้า เก้า เดินหน้ามานี่ อ่าโอเคนะนี่นะกระบะไม่ไม่ผุนะครับ นี่นะครับ ออกตัวเกียร์หนึ่งเลย เออ ก็ท่านใดสนใจก็ลองโทรไปสอบถามกันได้นะครับคันนี้ขายไม่แพง สองเพลาด้วย ไม่มีเบาะมา ปลดโช้คเลย อ่าลองโทรเข้าไปสอบถามกันได้นะครับที่ Tractor Backhoe ศูนย์แปดหนึ่งหกสองสองหนึ่งสองเก้าเก้า อ้าว ดันโช้คลง ดึงสตาร์ท อ่าสตาร์ทติดง่ายนะครับ โอเคนะครับ